ฮะ
เฮ้ย เก่งว่ะ
หอย
คนเก่งมักมีของดี ลองนี่ แค่เปิดอ่าน
เฮ้ยมึง กูอยากได้เล่มนั้นน่ะมึง
กูก็อยากได้
ทำไงดีอ่ะ
ขโมยดีไหมแก
เอาเลยไหม
กูโอเคเลย ของเรา
ไปไกลๆของเรา
ออกไป
ของเรา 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 ของเรา
จะแย่งกันทำไม
ของเราต่างหาก
อยากได้กันมากใช่ไหม
อยากได้
ลองมาที่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
จงพัฒนาการความรู้ด้วยการจดบันทึก MINDA MA'HAD الرسالة เล่มนี้เท่านั้น MINDA MA'HAD الرسالة เล่มละ สิบห้า บาท จะรับกี่เล่มดีครับ